ครับและโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรี
วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตละอิวรานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน การทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ ยอด มีสถานประกอบกิจการ นายจ้าง และลูกจ้าง ร่วมทำบุญ ชนทั่วไปและผู้ใช้แรงงาน ได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในนามของผู้ใช้แรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรง
วารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ท่านที่เจ็ดนางสาว ท่านที่สี่นายจิ่งกุงสุบริษัทคุ้มเสือตระการจำกัด ท่านที่ห้านายอนุชา